โอเคครับ มาต่อข้อ สิบสี่ กันนะครับ แผ่นไม้กลมรัศมี แปด เซนติเมตรนะครับ มวล สองร้อยแปดสิบ กรัม กลิ้งครับ อ่า เดี๋ยวขีดเส้นใต้ไว้ก่อนเลยนะครับ เขาใช้คำว่ากลิ้งนะครับ ไปตามพื้นราบอย่างสม่ำเสมอนะครับ โดยไม่มีการถลายนะครับ จุดศูนย์กลางมวลนะครับของแผ่นมีความเร็ว สิบหก เมตร อ๋อ สิบหก เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ ให้โมเมนต์ความเฉื่อยมาครับของแผ่นไม้เท่ากับไอ้นี่นะครับ เก้าคูณสิบกำลังลบสี่ กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีกำลังสอง จงหาพลังงานจลน์ของแผ่นไม้ในการกลิ้ง อ่า นะครับ เราคุยกันแล้วเนอะว่าตอนนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องของการกลิ้งมันคืออะไรนะครับ มันคือการ ที่วัตถุนั้นมีการเลื่อนที่บวกหมุนพร้อมกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพิจารณาในลักษณะของพลังงานนะครับ เราได้คุยกันไปแล้วเนอะว่าพลังงานจลน์นะครับของวัตถุในการหมุนมันก็จะมีเป็นพลังงานจลน์ของการหมุนไป แต่ถ้าเกิดพอมันเป็นการกลิ้งเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ มันก็จะมีทั้งการเลื่อนที่และการหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะขอเขียนในลักษณะว่าพลังงานจลน์ของการกลิ้งตรงนี้ก็คือพลังงานจลน์ที่เกิดจากอะไรครับ การเลื่อนที่บวกพลังงานจลน์ที่เกิดจากการหมุนใช่ไหมครับ เพราะว่าข้อนี้เขาพูดชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการสนใจที่เป็นกลิ้งเนาะ เราจะมาคิดเฉพาะของการหมุนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ พลังงานจลน์การเคลื่อนที่ก็ตรงไปตรงมาแหละครับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองใช่ไหมส่วนพลังงานจลน์ของการหมุนก็คืออะไรครับ I โอเมก้ากำลังสองเนอะอ่ะเดี๋ยวผมเล่าวาดรูปนิดนึงนะครับลืมวาดรูปไปเลยนะครับ <laughs> นะครับก็คือเป็นรัศมีเอ่อผลกลมตรงนี้นะครับรัศมีแปดเซนติเมตรอย่าลืมนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใน เอส ไอ unit ด้วยเนาะนะครับมวลสองร้อยแปดสิบกรัมแหมก็อย่าลืมนะครับเปลี่ยน เอส ไอ unit ด้วยนะครับเป็นอะไรครับ ศูนย์จุดสองแปด กิโลกรัมใช่ไหมเดี๋ยว R ตรงนี้เวลาใช้ก็ต้องเป็นอะไรครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด เนาะอันนี้เขียนล่วงหน้าเลยนะครับแล้วก็มีความเร็วใช่ไหมครับเหมือนที่โจทย์บอกว่ามีความเร็ว สิบหก เซนติเมตรต่อวินาทีใช้ได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องเปลี่ยนไปเลยครับเป็นเมตรต่อวินาทีนะก็คืออะไรครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก เมตรต่อวินาทีนะเรื่องเปลี่ยนหน่วยนี่ผมพูดบ่อยมากเลยนะครับอย่าอย่าพลาดแล้วนะครับแล้วก็ให้ I ตรงนี้มานะครับก็คือเก้าคูณสิบกำลังลบสี่อันนี้ เอส ไอ unit อยู่แล้วนะครับแอบชำเลืองดูคือกิโลกรัมคูณเมตรกำลังสองก็ เอส ไอ หมดงั้นหายห่วงโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลุยเลยนะครับเนื่องจากตัวนี้เราทราบอะไรครับเราทราบความเร็วด้วยอันนี้เดี๋ยวเราเช็คเช็คสูตรกันนะเรารู้เรารู้ครบทุกตัวแล้วเนาะก็คือมวลทราบนะครับความเร็วทราบโจทย์ให้มาแล้ว I ทราบไหมโจทย์ให้มาเลยโอเมก้าทราบไหมครับโอเมก้าก็หาจากอะไรเอ่ยนะครับถึงแม้ว่าเราจะรู้แค่ความเร็วใช่ไหมครับแล้วเขาก็บอกว่าแผ่นไม้มีความเร็วเท่านี้นะครับเราเคยคุยกันแล้วเนอะในข้อก่อนๆนะครับลองย้อนไปดูได้นะครับว่า ในการหาความเร็วนะครับของสิ่งที่กลิ้งอยู่เนี่ยเราก็จะใช้ความเร็วของเจ้าแผ่นเจ้าแผ่นความเร็ว ในเชิงเส้นของตัวตัวล้อตัวนี้ที่จุดศูนย์กลางมวลใช่ไหมครับอ่าถ้าเกิดอ่ะเดี๋ยวพูดนิดนึงก็ได้ก็คือไอเดียของคำว่า ไอ ซี แซด วี ใช่ไหมครับเมื่อมีการกลิ้งใช่ไหมครับเราก็จะพบว่าถ้าเราเขียนแผนภาพความเร็วเราจะพบว่าอะไรครับความเร็วที่จุดที่มันสัมผัสกับพื้นตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็น ไอ ซี แซด วี หรือจะเป็นความเร็วเท่ากับศูนย์ชั่วขณะใช่ไหมครับแต่ว่าที่ตรงกลางเนี่ยความเร็วก็จะมีความเร็วเป็น v นะครับแล้วก็ที่ปลายของ ข้างบนตรงนี้ก็จะมีความเร็วเป็น สอง วี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการกลับมาหาว่าไอ้ตัวนี้มันกลิ้งด้วยความเร็วเท่าไหร่ความเร็วเชิงมุมเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เวลาเราคำนวณคือโอเมก้าเท่ากับ v ส่วน r หรือ v เท่ากับโอเมก้า r ตรงนี้เนี่ยนะครับ v ที่เราต้องใช้ตรงนี้ก็ต้องเป็น v ที่จุดศูนย์กลางมวลเหมือนกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นโจทย์มันก็เลยมักจะพูดบ่อยๆนะครับ อาจจะเวลาเวลาในระดับนี้อาจจะบอกมาตรงๆแบบบอกมาชัดมากนะครับว่าเอาความเร็วที่จุดศูนย์กลางของมวลนะที่จุดศูนย์กลางของล้อนะอะไรแบบนี้นะครับโอเคนะ เพราะฉะนั้นเราก็ทราบโอเมก้าละนะครับก็คือโอเมก้าเท่ากับ v ส่วน r เพราะว่ารัศมีก็ทราบแล้วนะครับอ่ะเรามาแทนค่ากันเลยนะครับหนึ่งส่วนสอง m m เท่าไหร่ครับมวลก็คือ ศูนย์จุดสองแปด กิโลกรัมนะครับ v เท่าไหร่ครับ v ก็คือความเร็วก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก ยกกำลังสอง นะครับเริ่มเห็นความฉอหอนะครับ <laughs> กับการของการคิดเลขนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นอะไรครับอันนี้ก็ i ก็เป็นเก้าคูณสิบกำลังลบสี่นะครับโอเมก้าก็เป็นอะไรครับ v ส่วน r เนาะ v คือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก ใช่ไหมครับ r ก็ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับยกกำลังสองอันนี้สวยๆเนาะตัดกันตรงนี้ได้สองนะครับกำลังสี่ก็กลายสองกำลังสองก็กลายเป็นสี่ใช่ไหมครับตัดสองสักหนึ่งตัวก็จะเหลือสองเหมือนเดิมฉะนั้นก้อนหลังเดี๋ยวผมขอไปยุ่งกับก้อนหลังก่อนนะก้อนหลังก็ได้เป็นอะไรครับ พอดีเริ่มคิดแล้วก็คือเป็น หนึ่งจุดแปด คูณสิบกำลังลบสามนะครับส่วนข้างหน้านี่เป็นไงมั่งเอ่อ <laughs> เห็นแล้วท้อใจจังโอเคนะครับ อ่าศูนย์จุดตัวโอเคโอเคโอเคเอาไงดีเอาไงดีมีวิธีแก้เร็วๆไหมนะ เอ่อ อ่ะเดี๋ยวผมลองเขียนให้มันเป็นเศษส่วนดูเผื่อเห็นเป็นตัวเลขแล้วมันอาจจะ แก้ได้ง่ายขึ้นสิบหกนะครับอันนี้ผมขอ <laughs> ขออย่างนี้ดูนะ แหมผมว่าไม่ค่อย work นะดูอย่างนี้แล้ว อ่ะสองตัดได้หนึ่งตัวได้แปด อืม ไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่เลยอ่ะเดี๋ยวผมคูณอ่ะผมคูณเป็นเพื่อนนะนะฮะผมไม่กดเครื่องคิดเลขด้วย <laughs> แปด แปด หกสิบสี่นะครับสอง แปด สิบหก ยี่สิบสอง นะครับยี่สิบแปดปุ๊บแล้วคูณสิบหกอีกทีนึงนะครับสอง สี่ ยี่สิบสี่ สอง สี่ทดหนึ่ง หนึ่ง สาม สอง สอง สี่โอเคสามอะไรเนี่ยสาม ห้า แปด สี่นะครับสาม ห้า แปด สี่ แต่ว่าเจอสิบกันอะไรครับเอ่อเจอสิบกำลังลบหกเลยเนาะนะครับเพราะว่าสิบข้างล่างหนึ่งร้อยคูณกันสามตัวมันก็คือสิบกำลังหกข้างล่างใช่ไหมกระโดดขึ้นมาข้างบนกลายเป็นสิบกำลังลบหกนะครับอู้โชคดีนะครับเดี๋ยวมีการบวกกับสิบกำลังลบสามวันนี้เราปรับให้มันเป็นสวยเลขสวยๆก็จะกลายเป็น สามจุดแปดห้าสี่คูณสิบกำลังลบสามเนาะนะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ สามจุดห้าแปดสี่ คูณสิบกำลังลบสามบวกกับ หนึ่งจุดแปด นะครับคูณสิบกำลังลบสามก็ตรงไปตรงมาเลยนะครับก็ หนึ่งจุดแปด บวกเข้าไปปุ้มนะครับก็กลายเป็น ห้าจุดสามแปดสี่ นะครับเชื่อมเรื่องโอเคมีช้อยข้อสามตรงนี้นะครับ ห้าจุดสามแปดสี่ คูณสิบกำลังลบสามหน่วยเป็นจูลนั่นเอง โอเคนะครับข้อนี้ก็ประมาณนี้อันนี้อันนี้อาจจะหนักหนักข้อเรื่องการคิดเลขนิดหน่อยแต่ว่าเอามาทวนไอเดียกันนะครับเรื่องของการกลิ้งเนาะว่ามันต้องเป็นพลังพูดถึงพลังงานจลน์ของการกลิ้งเพราะฉะนั้นพลังงานจลน์เนี่ยมันก็จะต้องมีทั้งสองส่วนนะครับในแง่ของพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่และพลังงานจลน์จากการหมุนใช่ไหมครับโอเคนะสำหรับข้อนี้ก็ไม่ได้เรื่องซับซ้อนอะไรนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีดีเดียวเรื่องคิดเลขนิดหน่อยนะครับที่เลขมันจะ ทุเรศทุเรศนิดนึงนะครับ แล้วก็เรื่องของ ไอ ซี แซด วี นะครับ เดี๋ยว ไอ ซี แซด วี ตรงนี้เนี่ยจริงๆผมได้พูดย้อนลงไปนิดนึงแล้วนะครับ ในในโจทย์บางข้อแล้วก็ เนื้อหาบางส่วนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ กับประมาณนี้ละกันอันนี้ไม่ต้องลงลึกนะครับ ถ้าน้องถ้าน้องแบบว่าจะเตรียมสอบไม่ได้จะเข้าไปทางฝั่งฝั่งวิศวะอะไร ไอ ซี แซด วี อาจจะไม่ต้องสนใจมากก็ได้นะครับ โอเค